อาจไม่ใช่ฉัน ที่เธอค้นหา ไม่อยู่ในสายตา เธอไม่สนใจ ก็อาจไม่ใช่ฉัน ที่เธอค้นหา แค่เพียงสบสายตา ใครจะเข้าใจ ไม่อาจรู้ เธอจะมอง ข้ามไป ไม่อาจรู้ ถ้าไม่ดู ข้างใน ลองสิลองเข้ามา ลองค้นหาทางออก สิ่งที่เธอมองข้ามไป ใช้ใจหาคำตอบ ใจในใจจะลองแลกกันมันก็อาจเกิดความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มีให้กันอาจเป็นรัก เขาสักวัน เมื่อวันฟ้าใส ยังมียังบางจางอยู่ใจที่เธอปิดไว้อาจมีใครข้างกายก็ไม่รู้แต่เธอยังบอกว่าฉันไม่ใช่คนที่เธอรออยู่แต่สิ่งที่เธอไม่รู้อาจมีฉันซ่อนอยู่ภายในไม่อาจรู้ ถ้าเธอมองข้ามไป ไม่อาจรู้ ถ้าไม่ดู ข้างใน ว่าเราลองเข้ามาลองค้นหาทางออกเปิดใจเธอจะมองข้ามไปใช้ใจหาคำตอบลองลองเข้ามาลองค้นหาทางออกสิ่งที่เธอได้มองข้ามไปใช้ใจหาคำตอบใจในใจจะลองแลกกันมันก็อาจเกิดความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มีให้กันอาจเป็นรักเขาสักวัน ลองลองเข้ามาลองค้นหาทางออกสิ่งที่เธอได้มองข้ามไปใช้ใจหาคำตอบลองลองเข้ มาลองค้นหาทางออกเปิดใจเธอที่มองข้ามไปใส่ใจหาคำตอบ ใจในใจที่เรารักกันมันก็อาจเกิดความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มีให้กันอยากเป็นรักเขาสักวัน So สัมพันธ์ครับผมผลงานเพลงจาก เพลงอ่า ต้นตำรับเป็นของอ่าพี่วงพอสนะฮะ วงลำดวนนำมาเรียเรนนะฮะว่าไงฮะ <laughs> จืดจืดโอเคนะเพลงต่อไปนะเป็นหนึ่งเพลงที่เรานำมารีเรนใหม่เหมือนกันนะครับเป็นเพลง มาร์ชนะฮะมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับเชิญรับฟังครับ เกิดมาเป็นคนมุ่งมั่นฝึกฝนทุ่มเทความดีรักมันในผู้พ้องน้องพี่รักเกียรติศักดิ์ศรีแห่งสถาบันชีวิตทำงามล้ำและเลิศคุณธรรมเราเธอกับการนั้นสามัคคีมีวินัยทุกกันเราจิตผูกพันราชภัฏเลย เราสิสถาบันจิตบากวันมีวันผูกพันเราเจ้าปณิธานยิ่งใหญ่เราสร้างสุขสดใสเกิดคุ้มครองปัญญาเป็นสิ่งประเสริฐสุดเปรียบดังอาวุธที่กูการรู้พองคิดและทำในสิ่งดีพี่น้องเรารักทุกคุ้มครองเกียรติฟ้า พู ใต้ร่มฟ้าชมพู เราต่างสู้ด้วยจิตศรัทธา เราพร้อมจะก้าวไปข้างหน้า เพื่อปล่อยศึกษาพัฒนาชาติไทย และชาติสีทรงรักของมันถึงใจไม่หวั่นต่ออุปสรรคใดผูกพันเรื่องอาไทยเราอยู่แห่งใดที่รักรักรัก เย้ โอ้ เชื่อ มาแล้วจืดนะ น้องเต่านะฮะ มือเปียโนฮะ น้องท็อปนะครับกีตาร์หนึ่งฮะ เจ้าเจ้า น้องเอกนะฮะ กีตาร์สองฮะ น้องเกรฟฮะ อัลโต้แซกครับ น้องแบงค์ฮะเทนเนอร์แซ็กซ์นะฮะ เนี่ย น้องก๊อฟนะฮะ ทรัมเป็ตครับ แล้วก็น้องก๊อฟนะฮะทรอมโบนครับ น้องต้ากลองจ้ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประชาชื่นใจนิยมบูชา สวนเผยเชื้อทิวก็สงามเรื่องราว เป็นดังสวรรค์เป็นขวัญชีวา เราเราจะฟ้า นิพพาน สำหรับผมนะครับก็ร้องนำครับ <laughs> โอเคนะขอบคุณแล้วกันครับผม สวัสดีครับ
ครับขอเสียงกับ
เอาแล้วกันครับ
นักร้องสาวแล้วกันนะครับผมอ่าเชิญครับ
อยู่ใกล้แล้วหัวใจเป็นเต้น
วงสมายเกนเฉพาะกิจเป็นหย่อมๆสโลแกนนี่ความหมายอย่างไรบ้างครับผม
ก็คือพวกเราเอ่อเรียนต่างสาขาแต่ว่าพวกเรามาพบกัน แต่ก็ก็คือรู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าพวกเราทั้งหมดทุกคนเนี่ยเอ่อเรียนเรียนคนละเอกคนละคณะด้วยซ้ำค่ะ
ครับ รู้จักกันเป็นหย่อมๆอะไรอย่างนี้เหรอ
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ เอาพบกันเป็นบางครั้งคราวอ๋อ
ครับนี่คือว่า
เวลาว่างมาซ้อมดนตรีมาพบปะพบคุยกันตามภาษาพี่ภาษาน้องนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับก็
ใช่ ใช่เพราะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่สาขาใดก็แล้วแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้มีหัวใจเป็นนักดนตรีเหมือนกันก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้นะครับผม
นะทุกคนมีความสามารถเอาพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวขอมอบ
แล้วทำไมตรงนี้มันจะหลุดนะพี่
แล้วปล่อย
เวทีนี้ให้กับวง
สมายเกนครับ
เฉพาะกิจเป็นหย่อมๆครับผม
เออผมอยากให้มัน หันได้ครับผมจะได้คุมถนัดหน่อย ผมกลัวมันตกเมื่อกี้ผมหมุนเอ้ยเกือบรับไม่ทันนะ
ถ้างั้นก็เอาตั้งไว้เลยก็ได้ไม่ต้องซูมก็ได้ให้มันคมคมทุกคนแล้วก็กด record ไม่ต้องซูมก็ได้
ค่ะก็
ซูมซูมแต่นักร้องก็แล้วกันครับ
ขอสวัสดีคณะกรรมการแล้วก็แขก
ก็แล้วแต่จังหวะ
ที่มารับชมวันนี้นะคะค่ะพวกเราก็วงสบายเกณฑ์นะคะ
ถ้าขี้เกียจก็เอา ให้มันได้พอดีแล้วก็นั่งรอเปลี่ยนแผ่นอย่างเดียว อันนี้แน่นแล้วเอามาเดี๋ยวขายก่อน
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ซึ่งพวกเราทุกคนนะคะ ปีสุดท้ายแล้วก็ขอทำเต็มที่กันแล้วกันค่ะ มาฟังกับ Sound Check ก่อนก็แล้วกันค่ะ
อ๋อเช็คไม่ใช่ เอาเช็คไม่ใช่
They say fire standing in my heart, reaching a fever precious, bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, just bringing me out the dark. Okay. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love can leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep.
You have my heart inside in your hand, and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I'm the one of you. I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Make it home now that it's my show we share. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love will leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart inside of your hand, and you played it to the beat. Could have had it all. Rolling in the deep. You have my heart inside of your hand, and you played it, you played it, you played it, you played it to the beat. สวัสดีค่ะพวกเราวงสมัยเกตค่ะก็จบไปนะคะสำหรับ Sound Check นะคะกับเพลง Rolling in the Deep นะคะ เพลงต่อไปนะคะที่พวกเราจะนำมาร้องนะคะคิดว่าหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้น่าจะรู้จักกันดี ในเพลงมาร์ชมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ ยังไงนะคะใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะ ขอเสียงกรี๊ดกับคนหน้าตาดีหน่อยแล้ว ดีมาก เกิดมาสุดพ้นโลกแก่สุดต้นทำแต่ความดีนับมั่นในพระพองพรีและเกียรติศักดิ์ศรีแห่งสถาบันจะมีความงามล้ำเลิศคุณธรรมเราเธอและคุณค่านั้นศักดิ์ศรีวินัยต่อกันเราที่ผูกพันราชภัฏเลย เราสิสถาบันที่บากบั่นไม่หวั่นปวงภัยด้วยปัญญาปณิธานยิ่งใหญ่เราสร้างสิ่งใสให้แก่ชุมชนปัญญาเป็นสิ่งประเสริฐสุดเปรียบดังอาวุธที่ทำลายเราของที่เราทำในสิ่งดีพี่น้อง จะไล ราชภัฏเลยเราชาชื่นชมน้องพี่ชื่นชมนิยมบูชา ตัวไทยสวยที่เขาสุดงามตรึงตราเป็นดังสวรรค์เป็นควันชีวาเหล่าลักชั่วฟ้านิรันดร์ ตอนละฟ้าชมพูเราต่างเชิดชูด้วยจิตศรัทธาเราพร้อมจะก็ไปข้างหน้าโดยไฟศึกษาเพื่อพัฒนาชาติไทยราชาที่ต้องรักของมันเตือนใจไม่หวั่นต่อกษัตริย์ใดสถาบันผูกพันดวงไทยเราอยู่ให้ได้ใจที่รักและปลา เราสถาบันเป็นบากบั่นไม่หวั่นปวงภัยในปัญญาบริการใหญ่เราสร้างสุขใสในแถบดินทองปัญญาและสุขเสริฐคุณเปรียบดังอาวุธที่คุณได้และพอที่เราทำในสตรีพี่น้อง มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเราชาชื่นชมน้องพี่ชื่นชมนิยมบูชา ตัวไทยสวยที่เขาสุดงามตราเป็นดังสวรรค์เป็นวัดที่ว่าเรารักชั่วฟ้านิรันดร์ ไหนขอมือคนหน้าตาดีหน่อยแล้ว รอบสุดท้ายแล้วนะ หลายคนนะคะคงร้องได้ ช่วยพวกเราร้องด้วยนะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประชาชื่นเชยน้องพี่ชื่นชมนิยมบูชา สวนไผ่สวยทิวเขาสุดงามตรึงตรา เป็นดั่งสวรรค์เป็นขวัญชีวา เรารักทั่วฟ้านิรันดร์
มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเราชาชื่นชมน้องพี่ชื่นชมนิยมบูชา ตัวไทยสวยทิวเขาสุดงามตรึงตราเป็นดังสวรรค์เป็นวัดที่ว่าเรารักชั่วฟ้านิรันดร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเราชาชื่นชมน้องพี่ชื่นชมนิยมบูชา ไทยสวยทิวเขาสุดงามตรึงตราเป็นดังสวรรค์เป็นควันที่ว่าเรารักชั่วฟ้านิรันดร์ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง มาร์ชมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ ค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เพลงต่อไปที่พวกเราจะร้องก็คือในโจทย์เพลงช้า เป็นเพลงที่นานมาแล้วแล้วคิดว่า ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะร้องได้ ใครที่ร้องได้ก็ ช่วยร้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสมายเกนด้วยค่ะ คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตาย ขอเสียงกรี๊ดดังๆของคนหน้าตาดีหน่อย ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆ ยิน